โอ๊ยเจ็บเจ็บ อุ้ยจักรยานล้มมา จักรยานล้ม ไปบอกพ่อดีกว่า โอ๊ยเจ็บโอ๊ยเจ็บโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยเจ็บ
เป็นอะไรมาครับพี่ปลื้ม
ล้มครับ
เป็นอะไรนะ
ล้ม
จักรยานล้ม โอ้เป็นอะไรหรือเปล่า อุ้ย จักรยานก็พัง แล้วขาพี่ปลื้มล่ะ โอ้เป็นแผลมาทำแผลก่อนเลย
โอ๊ยเจ็บ
กัดกัดเสื้อไว้กัดเสื้อไว้ เดี๋ยวก็หายพี่ปลื้มไม่ต้องกลัว ไม่ต้องร้องครับไม่ต้องร้องพี่ปลื้ม ร้องทำไมล่ะพ่อไม่ได้ดุซะหน่อย
รถจักรยานมือพังแล้วเล่นไม่ได้
ไหนขอดูหยิบมาให้พ่อดูหน่อยครับพอจะซ่อมยังไงได้บ้าง
โอ้ย
โอ้ยแผลไม่เป็นไรแล้วพ่อทำแผลให้แล้วพังยับเลย ขี่ไม่ได้แล้วเนี่ยดูดิสายไฟขาดหมดเลย โอ้ใช้ขาไถอย่างเดียวได้ไหมครับ เราจะทำยังไงได้ล่ะ
พ่อช่วยทำให้พี่ปลื้มหน่อยพี่ปลื้มไม่มีเค
อืมเรา เอางี้ไหม งั้นพ่อซ่อมให้ใหม่หมดเลย เปลี่ยนตัวนี้รวมถึงอัปเกรดมอเตอร์ให้แรงขึ้น เอาไหม โอเคไหมครับสัญญาเขาน่าจะขี่ดีกว่านี้นะ โอเคขับขี่ปลอดภัยเนาะรอพ่อเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มาเรามาอัปเกรดให้พี่ปลื้มกัน นี่ใส่ตัวบิดแบบใหม่เลยเป็นหน้าจอแบบใหม่เลยนะนี่ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วนี่ขันเข้าไปเลยกดปุ่มตรงนี้ปุ๊บนี่หน้าจอตรงนี้ก็จะติดแล้วก็บิดได้แบบนี้อืมอืมอืม เสร็จแล้ว รับรองพี่ปลื้มดีใจแน่เลย
เย้เสร็จแล้วพ่อทำไมหน้าดำจัง
ไหนหน้าดำดำตรงไหนไม่เห็นดำเลย
เนี่ย
ตรงไหนตรงไหน
เนี่ย
ดำจริงเหรอโห ไม่เป็นไรพ่อเสียสละให้พี่ปลื้มได้ขอให้ได้ให้พี่ปลื้มได้ขี่จักรยานไฟฟ้าแรงๆ
ขอบคุณครับ
โอเคเดี๋ยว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 ยังไม่ให้ขี่ขี่ตรงนี้ไม่ได้รู้ไหมคันนี้แรงกว่าเดิมนะ
เพื่อนๆเรามาอยู่นอกสถานที่แล้ว
จริงเหรอ อ่าตรงนี้ก็เป็นลานจอดรถไม่มีรถวิ่งเนาะวันนี้เราจะลองความเร็วก็ใส่หมวกกันน็อกใส่รองเท้าผ้าใบด้วยนะเพื่อความปลอดภัยเนาะ
ต้องเลย
อ่าเป็นพื้นที่ที่แบบว่าไม่มีรถสัญจรไปมาเนาะ
โอ้พี่ไป
ไป ดูในกล้องตัวเล็กได้นะทุกคนความแรงโอ้โหแรงไปแรงไปโอ้โหพี่ปื้มโค้งพี่ปื้มโค้งพี่ปื้มโค้ง พี่ปื้มโค้งพี่ปื้มโค้งโอ้โหมานู่นแล้วโอ้โห อุ้ยออกมาทางนี้แล้วว้าว แรงมาก แรงมาก พี่ปื้มคิดว่าแรงกว่าเดิมประมาณเท่าไหร่ครับแต่ก่อนที่เราก่อนอัปเกรด
แรงกว่าเดิมเยอะมาก
แต่ก่อนก่อนอัปเกรดได้ประมาณสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ป่ะ
หนู
ลองความเร็วสูงสุดนะครับ จี พี เอส ความเร็วเท่าไหร่นะทุกคนแรงกว่าเดิมเยอะขนาดไหนโทรศัพท์จะเป็นตัววัดนะทุกคนโอ้ดูพี่ปื้มโอ้โหไปโค้งไปโค้งโอ้ <laughs> พี่ปื้มจะตกคลองแล้วทุกคนมาทางตรงนะโปรดหลบตรงเก้าอี้นี้เลยเก้าอี้นี้มีที่นั่ง มาแล้วพี่ปื้มมาแล้วน้องโปรดหลบเร็วพี่พี่ปื้ม top speed มาแล้วพี่ปื้ม top speed มาแล้ว หลบเลยเร็ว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 
เกือบลงคลอง
โอ้
เกือบลงคลองแล้วข้ามไปดูเลยเพื่อน
พี่ปื้มบอกว่า
พี่ปื้มขับมาเห็นน้ำโปเลยอ่ะ
เหรอพี่ปื้ม
เห็นไหมก็เนี่ย
ไม่ใช่ลาหรอก
เห็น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 ในกล้องไหมพี่ปื้มจะพี่ปื้มจะหลุดเห็นไหม
เห็นไหมเราขี่ต้องระมัดระวังขนาดพี่ปื้มบอกว่าไม่มีรถพี่ปื้มจะจะไปชนกับเรือซะแล้ว
พ่อ
ไหนความเร็วเท่าไหร่ได้เท่าไหร่
พ่อ
ยี่สิบเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
พ่อ
แรงกว่าเดิมสองเท่า
พ่อ หนูอยากเล่นอ่ะ
โอเคน้องโปรดไปเอาจักรยานกันหนึ่งสองสาม นี่ครับตอนแรกยังสูสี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 นี่ฉีกแล้วฉีกแล้ว ช่วงห้าเมตรสิบเมตรพี่ปื้มฉีกแบบโอ้โหห่างกันมาก โอ้โห พี่ปื้มไปแล้ว top speed โอ้พี่โปรดมาทางลัดเลยเหรอ โปรดบอกมาทางลัดนะครับอ๋อดูดูพี่ปื้ม ผ่านป่ามาเลยโอ้โห กล้องถ่ายไว้ทันไหม เป็นไรครับสะดุดเหรอ
สัตว์สะดุดหินแล้วก็ดิฟเข้ามา
ใช่เราถึงให้ใส่อุปกรณ์ป้องกันไงขี่ความเร็วสูง
อย่างเงี้ย แล้วก็ วัวดิฟเข้าไป
ไปลองบนถนนไม่ได้นะครับอันตรายเลยนะแรงอย่างนี้เนาะ
ดึงไปนะ
โอเคครับ
โอเคพ่อรออยู่ตรงนี้พ่อหันไปทางนู้น
โอเคพ่อจะถ่ายตั้งแต่ตรงนี้เลยไปเลย
โอเคโอเคไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย รอด้วยรอน้องโปรดด้วย โอ้โหทิ้งห่างกันแรงมาก แต่น้องโปรดขี่แบบนี้ไม่ได้นะครับ น้องโปรดเป็นมือใหม่ อาจเกิดอันตรายได้เยอะโอ้โหดูดิความต่างน้องโปรดอยู่นู่นพี่ปื้มมานี่แล้วโอ้โหโอ้โหตูดสะบัดโอ้โหยกหน้าด้วยโอ้โห <laughs> น้องโปรดมาแล้วมาเลย เบรกเอียร์ stop ให้น้องโปรดขี่คันนี้น้องโปรดเขาไม่ขี่แล้วนะน้องโปรด
เห็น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 บ้างเห็นบางช่วงตรงนั้นไหมที่พี่บุ้มดิฟเห็นบางช่วงไหม
ใช่ครับตูดสะบัดเลยอ่ะ
สะบัดอย่างนี้เหรอ
โอ้น้องโปรดไปนู้นแล้วน้องโปรดไปนู้นแล้วโอ้ รองเท้า รองเท้าแหกแน่เลยวันนี้ เล่นขุดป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 ุดโดยตลอดทางเลย
เอาอีกแล้ว
เราจะลองทรมานเจ้าแบตกับมอเตอร์ตัวชุดใหม่นะครับว่าเราจะสามารถ ใช้ได้หรือเปล่า
ถ้าแบตหมดแล้วฮะเออไม่ได้เล่นเลยใช่ไหม
ใช่อ่ะเราอยากรู้เหมือนกัน เดี๋ยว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 บันทึกก่อนอ่ะ
หนึ่ง หนึ่งสองไป
ไปสามรอบนะครับ top speed แบบสามรอบนะทุกคน ไปนะเพราะว่าไปเรื่อยเราไปเรื่อยเราชิลอยู่แล้วนี่ นะครับ ครึ่งรอบแรกนะครับ บิดแบบยาวๆนะครับอืมเหมือนความเร็วจะตกลงแล้วนะ โอ้โหยกหน้ามาเลยโอ้ยกหน้ามาแล้ว รอบแรกผ่านครับ รอบสามเย่เป็นยังไงบ้างครับพี่ปื้มสามรอบ สบายสบายไม่ตัดเลยเนาะ อ้าวยาวๆเลยอ้าวโอเควันนี้ก็ประมาณนี้เนาะครับหลังจากอัปเกรดแล้วเนาะพี่ปื้มไม่ต้องเสียใจนะ อ่ารถพังเราก็ซ่อมใหม่ได้เนาะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ